พระธาตุวัดบ้านแป้น ซึ่งได้ทำการบูรณะใหม่ เมื่อ สี่ปีที่ผ่านมา ซึ่งหลวงปู่ก็ได้ ขึ้นไปช่วยท่านพระครูวิธานสาธุกิจ เจ้าคณะตำบลบ้านสาเจ้าวัดวัดบ้านแป้นได้ บูรณะขึ้นมาใหม่ ทั้งหลังทั้งองค์เลยครับ แต่เดิมเป็นองค์เล็กๆอยู่ดูด้านในนั่นนะครับ และวันนี้ก็ได้มาเขียนป้าย ชมเงาพระธาตุ เป็นป้าย ห้องชมเงาพระธาตุ อันนี้กำลังเขียนอยู่นะครับ
พระธาตุเจดีย์ด้วยเรื่องเขียนมาเจดีย์ด้วย เดี๋ยวเขาจะพระธาตุเลยพระธาตุ เขามาธาตุมันหลายอย่างนะแต่เจดีย์มันเป๊ะเลยเนาะพระธาตุเจดีย์เนาะ อะไรวะเขาว่าพระธาตุนี่มันอาจจะเป็นอะไรนะ
ครับตอนนี้ป้ายก็เขียนแล้ว เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้าไปดูเงาพระธาตุภายในข้างในกันนะครับ เข้าไปด้านนี้เลยเนาะเดินตามมาเลยครับ ครับตอนนี้ก็เข้ามาด้านในภายในห้องแล้วครับ ก็จะเห็นเงาพระธาตุเจดีย์ ที่อยู่ด้านนอกองค์เจดีย์ที่อยู่ด้านนอกนะครับ จะมีเงาสะท้อนเข้ามาภายในห้องนี้ แต่เป็นลักษณะกลับหัว สีเหมือนเดิมทุกอย่าง ครับ ติดอยู่บน จอมุ้งลวดมุ้งลวดเนาะ แล้วมาอีกด้านหนึ่งทำทำเป็นแผ่น จอรองรับไว้ ซึ่งเป็นจอที่อยู่ด้านล่าง เป็นแผ่นไฟเบอร์กลาส ก็สามารถมองเห็น เงาพระธาตุ เช่นเช่นเดียวกันแต่นี้ลักษณะมองด้านนี้ก็จะไม่กลับหัวนะเป็นเงาพระธาตุที่ หันหัวทางที่ทางเดียวกัน จะมีแสงสะท้อนมาเนื่องจาก ต้องใช้แสงจาก ดวงอาทิตย์ถึงจะมองเห็นนะ จะมองเห็นได้ตั้งแต่เช้ายัน เย็นค่ำ ทุกทุกเวลาที่มีแสงอาทิตย์เนาะ จะมีนกบินผ่านมาผ่านมาก็จะเห็นเหมือนกันครับ ก็เป็นที่ น่าสนใจเข้ามาเที่ยวชมดูกันได้ ก็ มีคนที่ทราบข่าวก็มาดูกันเป็นประจำ วัดบ้านแป้นตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง ในลำปางนี้ในลำปางนี้ก็มีหลาย ๆ วัด เช่นกัน เช่น วัดพระธาตุลำปางหลวง วัดวัดพระธาตุจอมปิง วัดอโขชัยคีรี และวัดบ้านแป้นแห่งนี้ เป็นแห่งที่สี่ ที่พบเงาพระธาตุ เมื่อกี้เราดูด้านในเนาะนี่กลับมาดูด้านนอกก็เป็นองค์องค์จริง จะมองเห็นลักษณะนี้เลย ถ้าทุกคนทุกท่านมาก็สามารถมา กราบ นมัสการ พระพระธาตุประจำปีเกิดได้ มีพระธาตุประจำปีเกิดสิบสองราศี ลายล้อมพระธาตุเจดีย์องค์นี้ไว้ที่นี่ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขออำนวยพรให้กับทุกคนทุกท่านที่ ร่วมอนุโมทนาบุญ และรับชมคลิปนี้จงพบกับความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทอญ